EP 1044 ศาลพิพากษาว่าจำเลย เป็นพนักงานสอบสวนได้ปล่อยตัวผู้ต้องหารวม3คน แล้วนำผู้มีชื่อเข้าเป็นผู้ต้องหาแทน การกระทำเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 204 วรรค 2 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4677/2534 พนักงานอัยการจังหวัดสมุทรปราการโจทก์ ร้อยตำรวจเอกวแหวนจำเลย โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 191 201 204 จำเลยให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 204 วรรคแรก เป็นกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษตามมาตรา 157 ซึ่งเป็นบทหนัก จำคุก2 ปี คำขอนอกจากนี้ให้ยกจำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนจำเลยฎีกา โดยผู้พิพากษาซึ่งลงชื่อในคำพิพากษาศาลอุทธรณ์อนุญาตให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงฟังได้ว่าจำเลยซึ่งเป็นพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรอำเภอพระประแดงได้ปล่อยตัวนางเล็ก ราบุตร นางนิตยาบัวคำและนางรุ่งอรุณ พุทธมาลา ผู้ต้องหาคดีเตเตเรเพื่อการค้าประเวณีรวม3คน แล้วนำนางจุก นางเย็นไม่ทราบนามสกุล และนางสาวแดงหรือเรนูหรือแดงเหยินราชวิเศษ เข้าเป็นผู้ต้องหาแทน ขณะควบคุมผู้ต้องหาทั้ง3ดังกล่าวกับพวกรวม13คนจากศาลจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อไปคุมขังที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอพระประแดง เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2526 การกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 204 วรรค 2 มิใช่วรรคแรก ตามคำพิพากษาของศาลล่างทั้งสอง แต่ข้อเท็จจริงยุติตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้นว่าจำเลย มิได้เรียกหรือรับเงินจำนวน 50,000 บาทจากผู้ต้องหาเป็นการตอบแทนที่จำเลยปล่อยผู้ต้องหาดังกล่าวไป ทั้งนางจุกนางเย็นไม่ทราบนามสกุลและนางสาวแดงหรือเรนิวเรโน หรือแดงเหยินรัฐวิเศษ ที่จำเลยนำเข้ามาแทนผู้ต้องหาทั้งสามที่จำเลยปล่อยตัวไปก็ไม่ปรากฏว่า เข้ามาแทนที่โดยไม่สมัครใจ ศาลจังหวัดสมุทรปราการ แม้น จะได้อนุญาตให้ผัดฟ้องฝากขังผู้ต้องหาตามคำร้องของพนักงานสอบสวน ก็เป็นไปตามอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายบัญญัติไว้ เพื่อควบคุมการดำเนินคดีของพนักงานสอบสวน ให้เป็นไปโดยถูกต้อง มิใช่ ผู้ที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมรับผิดจากการดำเนินคดี หรือไม่ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาแต่อย่างใด ข้อเท็จจริงจึงยังไม่พอฟังว่า จำเลย ปฏิบัติหน้าที่ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ศาลจังหวัดสมุทรปราการ นางจุกนางเย็นไม่ทราบนามสกุลและนางสาวแดงหรือเรโนหรือแดงเหยินรัฐวิเศษ หรือโดยเจตนาทุจริต อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา 157 พิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา 204 วรรค 2 ให้จำคุก ยกฟ้องโจทก์ในข้อหาความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา 157 นอกจากที่แก้ คงให้เป็นไปตามคำพิพากษา ศาลอุทธรณ์ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายยามาตรา 157 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ โดยทุจริตต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมาย วิธีประมวลกฎหมายอาญามาตรา 204 ผู้ใด เป็นเจ้าพนักงาน มีตำแหน่งหน้าที่ควบคุมดูแลผู้ที่ต้องคุมขังตามอำนาจของศาล ของพนักงานสอบสวนหรือของเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญากระทำด้วยประการใดๆให้ผู้ที่อยู่ในระหว่างคุมขังนั้น หลุดพ้นจากการคุมขังไป ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง7ปีและปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 140,000 บาทมาตรา 204 วรรค 2 ถ้าผู้ที่หลุดพ้นจากการคุมขังไปนั้น เป็นบุคคลที่ต้องคำพิพากษาของศาลหนึ่งศาลใดให้ลงโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป หรือมีจำนวนตั้งแต่ 3 คนขึ้นไป ผู้กระทำต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 2 ปีถึง 10 ปี และปรับตั้งแต่ 40,000 บาทถึง 200,000 บาท